ยังเหลืออีก 17 จังหวัดรับฝนวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 ติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้ยังคงมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ จากกระแสลมตะวันตก และลมทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งนำความชื้นเข้าสู่บริเวณประเทศไทย โดยในวันนี้จะเกิดฝนขึ้นทั้งหมด 17 จังหวัด จะเป็นบริเวณจังหวัดใดบ้าง จะมีฝนตกหนักตกแรงแค่ไหน ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สภาพอากาศในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกสะสม ซึ่งยังคงทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่ในขณะนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยสภาพอากาศในบริเวณภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและตากอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งในบริเวณตอนบนของประเทศและพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ